กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะวันนี้มาพบกับพ่อซ่อง แม่น้องเปลล์อีกแล้วเนาะวันนี้ แม่น้องเปลล์ก็ได้มาเล่นน้ำแม่เฒ่าเนาะพาลูกพาหลานมาเล่นแม่พี่น้องเลย กะฮ้อนอากาศฮ้อนอ้าวเนาะโอ้ยพ่อแม่พี่น้องพากันเล่นน้ำเด้อบ่เนาะ ทาง แม่น้องเปลล์ยังบ่ได้เล่นเนาะ ว่ามื้ออื่นแม่พี่น้องว่าเพิ่นสิลงหดพระเนาะสิเอาพระลงมื้ออื่นเพิ่นน่ะ อันนี้ก็ยังบ่ได้เตรียมหาอีกดู อ๋อ ยังไม่ได้เตรียมหาอยู่มาช่วยกล้องอ่ะสบายดีลูก
อ๋อสบายดีลูกสบายดีชะลุ
สบายดี สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สบายดีสบายดี
แม่เจ้าความบ่ฮ้อนบ่ผมบ่ได้แม่พี่น้องนะ
ฮ้อนเนาะ
เพื่อ
วันนี้บ้านเฮาฮ้อนหลายเนาะฮ้อนอยู่แบบว่า เป็นว่าสิเป็นลมเป็นแรงอยู่แหละ
แม่นแม่น
เนาะ แบบจักอย่างไรนั่งอยู่ก็โอ้บ่ไหวเด้อตอนนี้ อากาศมันแบบสุดยอดเด้อมื้อนี้เนาะ
โอ้ย
อากาศก็ได้
อากาศร้อน
อากาศร้อนแห้งหลาย
เออยังว่าสบายดีอะสบายดีก็ได้พี่น้องเอ้ยอ่ะ สบายดีลูก <laughs> บ่สินอนซะบ่ เจ้าสินอนบ่ลูก ต้องเอาสาดใช้ได้อย่างนอนได้เนาะ เดี๋ยวหาสาด เดี๋ยวหาสาดใช้ให้ก่อนเด้อ หมดแล้ว
นี่สบายดีเจ้ามาเพิ่นเห็นกล้องเมื่อกี้นี่เพิ่นจื้อ
เออเห็นบ่
เห็นกล้อง
เอ้ย
เพิ่นเห็นกล้องแล้วเพิ่นเห็นนะ
จืดแฮงเนาะ
คำว่าเห็นอันกล้องแล้วจืดแห้งเลยได้เพิ่นนี่ได้ เต้นกระดิ่งกระดิ่งได้หน่อยกว่า
แม่นบ่ลูก
มาลูกละ
แม่นอยู่
กล้องบ่ลูกบ่
เออ
เจ้าอยากขอกล้องบ่ลูกให้พ่อแม่พี่น้องเห็นเจ้าบ่ลูกแม่นบ่ลูก มาลุงจะได้
สบายดีพ่อทุกอ่อน
สวัสดี
แช่น่ะเบิ่งปลาหั่นน่ะ
เออปลา
เออปลากินหยา
ไม่ใช่ช่างมาแท้เดี๋ยวบ่
ตัวขาวแท้เนาะ
ตาเป็นตาจะเกมได้เนาะ
บอกมาเจ้าไปเอาใส่มา
เอาน้ำหน้าลุง
ลุงผู้ใดอันนี้
ลุงกัน
อ๋อ
โอ้ ฉันบ่
ว่าแล้วเนาะเราเลี้ยงปลา
เพิ่นมาให้ไม่เฒ่าเพิ่นว่าตัว โอ้เพิ่นมาให้ไม่เฒ่าเพิ่น
คนละสองตัว
คนละสองตัว แบ่งกันบ่อยตัว
หืม
แบ่งกันบ่อยตัว
บ่แบ่งแหน่ เอาให้เด้
คนละตัว
สวัสดีจ้ะ
คนละตัวเด้
อันนี้เพิ่นว่าให้แม่เพิ่น แต่อันโตสิบ่ว่าให้อันแต่เช้าในบ่จักโต
คนละตัว
ให้ไม่เฒ่าคอยได้เป็นหยังจักโตสะดุกล่ะ เอ้ยสะดุก
ใช้ประเด็นน้ำใส่นอกมานี่มื้ออื่นนี่
นี่น้ำน้องมือนี่
มื้ออื่นนี่น้ำนอง
เลย
ค่อยกินเนาะ
คือว่าจังซั่นเนาะ
อ๋อ อบเตาแล้วมือเนาะ
โอ้นี่น้ำ
หมู
มีน้ำนองดิ
หมูเสด็จน้ำตัวชีประเด็นต้ม
เลย
สั่นกะดีคือกันเนาะ
เนาะ
ไปอบตอนเช้าก็ได้นะว่าเต่าเนาะ
นี่ขี้ต้มก็เย็นดีได้แหละ
เย็นอยู่ เย็นก็ตั้งเย็นได้ เย็นแบบอบเคี้ยวๆได้ดินตมนะ
อบเคียวก็โอเคอยู่
โอเคอยู่
เออแม่นเพราะว่าขี้ต้มมันก็สีเปียกมันก็เย็นเด้เย็นโดนเย็นนาน เย็นทนได้พอเนาะแม่นบ่
อ่ะสรุปแล้วเพิ่นสิรดน้ำมื้ออื่นบ่
มื้ออื่นวันบ่แม่นมื้อฮื้อ มื้อฮื้อเด้
15 พุ้น
14
ว่า
มื้ออื่นบ่
แต่เก่าเขาลด 14 แล้ว
14 บ่ มื้ออื่นซะ
เออ มื้อนี้ 13 ได้มื้อนี้นะ
โอ้ ฉันบ่จะตกข่าว
ว้า
มื้อเสาร์ได้ เฮ้ย
บ่ บ่ บ่
ข่าวได้ชูถาวรบ่ฮู้เรื่องเลย
บ่ บ่ บ่
เจ้า เจ้าสิลงสงกรานต์บ่ลูก
ดอกคูณคือบ่ทันได้เอามาอยู่อะ
ดอกคูณ
ไปหาดอกคูณมาก่อนเนาะ
ปีใหม่มีแต่ความโชคดี
แม่น ค้ำคูณแล้ว
มีแต่ความโชคดี ความค้ำความคูณเด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ หลิ้นปีใหม่สงกรานต์ ให้หลิ้นให้ม่วนให้ชื่น อย่ามีความฮ้าย อย่ามีความตีกันนะลูกเนาะ เฮ้ย อวยพรแม่ลูก หลิ้นกันหลิ้น กินเหล้าไปกินเหล้ามา ดึงผมกันบ่ได้เด้อเฮ้ย
โย นั่นก็บ่แน่บ่นอนแล้วเนาะ คนเมาแล้วบ่
เมาเนาะ
คนเมา
แล้วก็ไป เพราะว่ามันเป็นอันน้ำเปลี่ยนนิสัยเด้เนาะ ถ้าน้ำ
กันก็แม่หลานแม่เฒ่า แม่เฒ่าตามมาเล่นอยู่พี้เลยพี่น้องเอ้ย นั่งเล่นนำเพิ่นโลด มันฮ้อนฮ้อน ออกมา
มาหลาน มานำหลาน
แม่เฒ่าก้อยหั่น ตึม
ฮ้อนบ่ลูก ฮ้อนบ่ ตึม มานำหลาน ตึม เฒ่าก็สิไปหาขี้แกบได้มื้อนี้
เออ ก็สิไปหาขี้แกบ
สิไปหาขี้แกบ
ไปรถไถบ่
ไปรถไถ
เออ
สิไปปลูกผักขายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อาชีพ เฮ็ดอาชีพใหม่แล้วเดี๋ยวนี้นะ
เฮ็ดอาชีพใหม่เลย
เปลี่ยนอาชีพใหม่ อาชีพปลูกผัก
อาชีพปลูกผัก
จักสิรวยจักสิจนก็เบิ่งไป
ไอ้ขี้แกบเพิ่นให้ซื่อๆบ่
ขี้แกบนะบ่
แม่น
บางทีก็เพิ่นบ่ได้ อันคอกอันโฮงสีผู้หนึ่งนั่น โฮงสีอันเจ้กึมเพิ่นเจ้ชอดเพิ่นนี่ เพิ่นบ่ได้อยากให้ได้ เพิ่นคอกเจแม่นได้ อันนี้นะไปขอ ขอนำมันลุงได้ ลุงจะดูได้ผู้นี้นะ
ขอเพิ่นให้หลายบ่ขอ
ขอนำเพิ่นให้เด้อ จักห้าหกสอบ หากแต่สิเอาฮอด 10
อันห้าสอบหกสอบเพราะว่าเอาโลดใช่บ่
เออ เพิ่นว่าเอาโลด
สอบได้เพิ่นมาให้เนาะ
เออ แม่น
มันไปหายแล้ว มันเลยสักทีห้าสอบ
เลยแล้ว ได้ไปทั้งที่แหละเนาะ แม่นบ่ได้ ไปครั้งเดียวได้ ปีหนึ่งครั้งหนึ่งขอเพิ่นเด้
แม่นอยู่
นี่ได้ไปแล้วข่อยก็ต้องกายนี่ได้ห้าหกสอบเด้ ต้อง อย่างน้อยก็ต้อง 10 ไปพุ้นแน่นะ
ห้าสอบฮอด 10 ติ
ห้าหกสอบก็ฮอด 10 พุ้นแล้วเห็นบ่
ว่าเนาะ เอาของเพิ่นถ้าเช้าหน่อยเนาะ เอาเทื่อเดียวแม่นบ่
เอาเทื่อเดียว เอาเทื่อเดียวได้
เอาเทื่อเดียวต้องเอาหลายๆ
เทื่อเดียว บ่ได้เอาหลาย
ถ้าเอาหลายเทื่อ เอาเทื่อน้อย
คำสิเว้ากะ คำเฮาไปสีเพิ่นก็บ่ได้ขี้แกบเนาะ
แม่น
อ้าย
เพิ่นยังสีขาวอยู่บ่เดี๋ยวนี้กะ
สีอยู่ เพิ่นสีอยู่ เอ้า มื้อมาเช้านี่ข่อยก็น้อยใจเด้ ข่อยจ้ะ
น้อยใจ
น้อยใจแล้ว ข่อยแก่เข้าไป
เดี๋ยวถามว่าสิไปหาขี้แกบ มันสิไปหาขี้แกะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
นี่
น่ะ หอมโลด เออ หอมเพิ่นโลด แน่
ฮ้อนบ่ลูก
เนาะ
อย่าฟังเพลงบ่ ถ้าสิเอาเพลงฟัง
พังอีกาจงขึ้นพังนำมันนะ
บ่นะ เจ้าคือจื้นบ่ลูกบ่ เออ คือจื้นแฮงจ้ะลูกบ่
โอ้ ทางนั้นกะไกวอูอยู่พ่อแม่พี่น้อง สินอนกะบ่นอน สิหลับกะบ่หลับพุ้นน่ะ
จักไปทางไหน
เอิ้นจ้า โอ้ ฮ้อนสิอาบน้ำถูกต้องแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เย็นๆ เนาะ
ตกกล่องน้องนะ ตกกล่องน้อง อ่ะ จม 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 จม
แม่เหื่อไหลนะ ไหลย่อยยับลงมาเลย ฮ้อนแฮงอยู่นี่ ว้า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 
ซ้อนเพิ่นอยู่ในแอร์เด้เนาะ คือสิเย็นแท้เนาะ
ก็เย็นเพิ่นแน่เนาะ อยู่ในแอร์ว่ะ
อยู่แอร์บ่อยู่
เฒ่าสิบ่ได้มันเพิ่นบ่สาดนี่เนาะ
เออ มาหยอกหลานไป ใช่ชะ เอาสิพาตกไปใช่ชะนี่
จะ โอ้ย สิออกลัดงัว
เออ ออกไปลัดงัว หาลูกชายนั่งก็ปวดอยู่นะ
ใช่ บ่ทันได้ไป ยะเนาะ ลัดงัวกินน้ำ
ลัดงัวกินน้ำไปนำกันเบิดสองเลยบ่
เออ
เจ้าจักกระเบอร์หน้ากระเบอร์ดังอยู่นี่บ่ดังบ่
ลูกชายกลาง
หันปะพุ่นหัน
ลูกชายกลาง
ชายกลาง
เออ คือหันพุ่น
ลูกชายกลางจะได้เมียแล้วบ่
เออ
ยัง
ยังอยู่
หาคู่อยู่
ยังหาคู่อยู่
ไปช่างเลยมันว่าอยู่
ยังมีผู้มัก
ยังมีผู้มักกันแล้ว
มีแต่ลูกชายแล้วมักเขา
มักดิ้นได้อีนี่ ไปหยอก
ลูกชายมักเขาฝ่ายเดียวบ่
แม่น
ยังเอกมากันนี่
ลูกชายมักฝ่ายเดียว
ว่าแต่ผู้สาวมักเพิ่นบ่
มักสาว
บ่รู้บ่ นอนกับห้องดิ้น นี่ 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 นี่เอ้ย
ใช่ชาเลย แม่บุญดาเพิ่นไปใช่ชาเลย
โอ้ย เพื่อนป้าจุก
ไปพุ่น
แม่น
บ่ค่อยอยู่เฮือนเนาะ พุ่นน่ะ เฒ่าพุ่นน่ะ
จะเป็นหยัง
ไปจ้า ก็ไปหน้านะ ก็เดี๋ยวไป โอ้ย สงกรานต์โดดน้ำท่วม ท่วมเด้เนาะ
ไปโดด
โดดอยู่ไสเด้ โดดอยู่หนอง
โดดอยู่ห้วยบ่
โดดอยู่หนองนา
แต่ไผก็ปีนจับมาฮอดบ้านปีนบ่
หมู่เพิ่นโดด <laughs> โดดอยู่อ่างน้ำจ้า
จักเลยเนาะ
ดิ้น อยู่อ่างน้ำนะ
ดิ้นอยู่วังบ่ เห็นเพิ่นเงียบได้ไหมพี่น้องล่ะ แม่น้องเปลวก็ลืมเบิ่งเพิ่น เด้อ โอ้
ตริงติง
อ่ะ แต่ง เบิ่งหั่น ได้เลย งามแท้นี่ ลูกสาวกับจังหวัดลูกสาว <laughs> โอ้ยเนาะ โห โอ้ แหลกเข้าไป อ้าว อย่าเฮ็ดลูก
แต่งกับเจือลูก แต่งกับเจือ
อย่าลูก ของเฒ่าฮักนะ
เจือ ทาอยู่ ทา
ทานี่ นี่ นี่
ทาเดี๋ยวโชว์อยู่ ทาโชว์อยู่เนาะ
โอ้ แต่งเพศไปใส่เด้บัดนี้ บ่ แต่งหน้าไปใส่เนาะบัดนี้
เฮ็ดไปทำบุญ
เฮ็ดไปบุญ ไปบุญต้องแต่งหน้าด้วยบ่ลูก
เอ้ย เรียนฉันบ่
แต่งหน้าไป
ไปบุญบ่นี่บ่
แต่งหน้าไปบุญ นี่คือหยังฉันนี่
หน้าติ๊ก
อันนี้ ติ๊ก ติ๊กบ่ อันนี้เครื่องปัดหน้า
แต่งหน้า
หมดบ่นางครบ
แต่งหน้าแล้วก็มัดผมนำนะว่าลูก บ่เบล
นี่
พูดอ่ะ โอ้ งามแท้บัดนี้ เออ <laughs> งามงามงามไปเนาะ
ปิดผ้าไว้
จักสิแม่นของเฒ่า จักสิแม่นของอีน้องมื้อนี่
เฒ่าแน่
โอ้ นี่แว่นเฒ่า
แว่นเฒ่า
เออ
ใส่ดู ใส่ดู
ขาหักเด้อ โอ้ย คือผู้เฒ่าน้อยบาดนี้
โอ้ย ไปเลยเลย ไปเลย เดี๋ยว
มัดผมพร้อมได้ เพิ่นบ่เป็นนะ เพิ่นแต่งหน้าเพิ่นอยู่นี่ โอ้ สีนั่นสีนี่บัดนี้ ป้า ตูดลงแน่ลูก หมุนลงแน่ ลิปสติกน่ะหมุนลงแน่
เดี๋ยวน่ะสิมีแล้วนะ
โอ้ งามแล้ว พอแล้วบัดนี้ โอ้โห ปากแรงบ่ได้อยู่ โอ้ อย่าให้เห็นเด้อ เฮือนไผก็ให้พี่น้องทำเอบิวไปนะ อย่าเห็นตะกร้าแว่น ถ้าเห็นแล้วก็สิประมาณนี้แหละ
เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อน
เก็บ
เออ สงสัยแม่เฒ่าเพิ่นคิดว่าหลานสิบ่มาเล่นนั่นแหละเนาะ เอาตะกร้าแว่นไว้นี่ เออ เบิ่งอันนี้แม่ขอมา ไว้มันทางตาได้ไหมลูก
ทางตา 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 ไทบ้านเด้ ไทบ้านเมืองนอก เพิ่นเฮือนเพิ่นอยู่นอก หมู่ก็ไทบ้านเมืองนอก
คนไทบ้านเมืองนอก เอามาอยู่
อันนี้ได้
ถ่ายนะ ฮ้อนซ้ำพ่อพี่น้องเอ้ย
สบายดีกล้อง
ฮ้อนเด้ เออ สบายดี บ่ดีไปได้นี่ ฮ้อน
บ่ดีปานใด
เออ ฮ้อนๆ หั่น หื้อพุงใส่ก่อน หื้อพุงก่อน
ไปละ ถ่าย ม่วน เฒ่าอยู่ ม่วนเบิดตะกร้าเจ้าบ่ได้นะ
เอาขึ้นใส่ตู้เย็นนี่แต่เอาออก
ว่าเอาตัวนี้ ตัวนี้
ออกมิดออกมาเนี่ยสิไว้ เอาไปยัง
แต่งหน้าเลยบัดนี้
โอ้ แต่งให้มันเข้า หลานน้อยแต่งให้
สิงามซั่นเลยติ
แต่งงามเป็นตู้บัด
อ้าปากจนเมื่อยบ่ ยังบ่แล้ว
แดงอะ
เฮ้ย
แดงอะ เข้าหอมแล้วบัดนี้
โอ้ย มัดผมนำเลย
เอามาแม่หอมมึงอะ
หอมมึงเลย
เป็นนี่ได้ เป็นนี่ได้
อีก
นะ แต่งเพศฮะ
มัดผมพร้อมเลยนะ แต่งเพศนะ
มัดผมมันเป็นอย่างกระติ้วเลย
เออ
ไป เอาผม
เบิ่งไหน เบิ่งเลย
เอามาไหม
อย่าเฮ็ดนี่ของเฒ่าเลยนี่นะ
นี่ จิติ๊กอันเดียวก็โอ้ยตายแล้ว อันนี้หลาน หลานฮักโอ้
มีเงินซื้อ
เออ อันเดียวแพงกระทับกระเทียกัน
อย่าลูก อย่าไปกัดมัน มันปากแรงนะ
มีอันเดียวแพงกระทับกระทับ แพงกระทับกระเทียเนาะ โอ้ย เรียบร้อย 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 เรียบร้อย
ขายมา เออ
เฮ้ย เรียบร้อย
เหมือนช็อกโกแลตเด้
อีนางน้อย
ขายถิ่มไว้เลยเว้ย
ขายเบื่อแล้ว
เหมือนช็อกโกแลต
เบื่อแล้ว
ดุกเสียงเลยเนาะ
ชื่อมาให้แล้วไปเนาะ แพงกระทับกระทันอยู่นี่
ไปว่าผมเห็นนะบอกเขา
ครั้งแรกเราซื้อมา
เบิดเลยบัดนี้ เฮ้ย เอื้อยน้องก็มานะบัดนี้
3 เดือนนี้ได้นี่ได้
เออ
เดี๋ยวมาเห็นมันนี่จับขมำ
กัดเลย หลานน้อยก็เห็นกินโลด
คือต่อไปสิมัดผมนี่
เออ ใช่ป่ะ
นี่หลานน้อย
ติ๊กติ๊กไปลอง เออ
บ่ให้มัดให้
มันเนื้อหนา เพิ่นอ่ะ
มีพวกนะแมวนะ แมวนะ แมวนะ
บ่ได้ย่านเนี่ย โอ้โห
แมว บ่ย่าน
ขึ้นไป
เดี๋ยวเป็นกับไทยเด้อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ระวังตกหัน บ๊ายบาย
นี่ได้สิลูกบ่
บ๊ายบาย
เอ้ย
จับมือกัน โอ้ จับมือกัน อ่ะ
โอ้ย มา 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 มา
ไป เดี๋ยวเอลงมาไหม
มา มา มา
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ฮอดแท้เฮ้ยนี่บ่
ฮอดเอาเนาะ
รุดน่ะ เมื่อไหร่มันท่าทักใช่ไหมนี่
มันยังสุดอีกนะ เห็นซ้ำนี่แกเห็นซ้ำบ่คุย ไปซ้ำลูกอีนาง ซ้ำลูกอีนางอัน
โอ้ย เขาละทำนี่แหละ เออ ว่ามันตั้งเฮ็ดใส่เฮาได้
เบิ่งแน่ของถาวเพลงนะ มุน
เบิ่งได้สิติดกูบังกัดนะ
กัดว่าช็อกโกแลตเด้ กระติกอัน กระติกแล้วก็แท่งเดียวนึง
แท่งเดียวนึง
เบิดซ้ำติ
หลานนะเฮ็ด
อ่ะ ยังเหลือตัวนี้อีก นี่ นี่นะ ตัวนี้
ช็อกโกแลต
มุนเลยบ่ดิ
เอาเมียน เอาเมียนมาได้แต่แท้รถ
มุนโดดบ่ดิ มุนโดด
งามจับรถเลย
อันนั้นก็โกนย้อนไผ
บ่ได้เยอะกว่านี้ มึงเอาปาก ก็มาเก็บเลยแม่นบ่ได้แต่แท้รถเถื่อน
บ่หา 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 บ่คนงามเลย บ่หา เบล
โกนย้อนไผ
เบล ป้า ปากกระแดง ลิ้นกระแดงบาดนี่ เออ กินข้าวเลย
โอ้โห เนี่ยป้าตุ้ยได้ไหมเลย
กินข้าวเจ้า จะเคาะเล็บแตกลูก
เอ้ย เอ้ย
เอาลูกเอาเพื่อนลูก
บ่ให้มันดิ้นเด้อ
มาสิ
ยิงนะคะ ว่าแสดงเฮ็ดได้เลยนะ
จืด ว่าแต่มันยังเฮ็ดได้จืดอยู่นะ
เห็นได้ว่าแสดงเฮ็ด
ไป ไปบุญไป ไปบุญไป ใต้บุญไป
ใช้กับเพิ่นเลิกแหละ
เลิกน้ำใส เลิกน้ำใส ลงไปเบิ่งเด้อ บุญอยู่ใต้ เลิกน้ำใส
เลิกจักเลิกตอนไหน
ไป คำบ่เชื่อ เอาแม่เงินนะแม่ฮะ
ไปลงนี่ ไก่ไป ไปวะ เร็วไป
ไปสิอุ้มลงอีนี่ ไป เอาเงินนะแม่ 20,000
มีบุญอยู่มั้ย
ไป
มันก็มีบุญ
นี่แล้ว บุญเอ้า คือแต่เพิ่งห้องก็ต้มมานี่
เดี๋ยวเขาต้มบุญไร
ฮะ
ไอ้สิต้มบุญ
ต้มบุญหลายๆ ลูกล่ะ
ต้มมื้ออื่นบ่
เนาะ 7 วันนี่ 8 มานี่ เก้ามื้ออื่น
มื้อเก้ามื้อค่ะ
เอามื้อนี้ เอากะห่อกะต้มมื้ออื่น
ต้มมื้อเก้า
อ่ะ บ่ดื้อเลยพี่น้องเอ้ย
ต้องยับไข่ไปนะ
ในมือโฮม
อีดู
โอเคเนาะพี่น้อง วันนี้แม่น้องเปลก็มาเด่นนำเฮือนแม่เฒ่าเนาะ กะมาเด่นครบไอ้อาแม่เฒ่าเนาะ ย่าเราไปยุ่งกันไว้ทุกคนเนาะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เนาะ แม่น้องเปลก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ กะขอบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับชมช่องของแม่น้องเปล สำหรับมื้อนี้สบายดี